เห็นแล้วต้องร้องว้าวนะคะ ถึงกับอึ้งทึ่งกันเลยทีเดียวค่ะ กับความทุ่มเทในความรักนะคะ ของบรรดาพ่อจีนแม่จีนนะคะ ที่ต้องบอกว่ากระเป๋าหนักมากๆนะคะ แล้วก็รักน้องลิซ่าblackpink มากๆค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 8 สิงหาคมค่ะ ซึ่งก็เป็นวันครบรอบนะคะ ที่สาวๆ blackpink ค่ะเดบิวต์นะคะ ครบรอบฉลองกันนะคะ 4 ปีค่ะ แน่นอนค่ะว่า Blink จีนนะคะ จัดใหญ่จัดเต็มนะคะ มีทั้งแบบทำร่วมกันนะคะ รวมถึงนะคะ แบบกระเป๋าหนักฉันจัดคนเดียวนะคะ ไม่ต้องมาหารกับฉันเลยอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะ ก็อย่างนี้นะคะพ่อหนุ่มคนนี้ค่ะ เป็นพ่อบาจีนนะที่จัดใหญ่จัดเต็มนะคะ ถึง 4 เมืองนะคะ แล้วก็มีการโปรโมทลิซ่านะคะตามตึกต่างๆค่ะ ใน 4 เมืองใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปักกิ่งเซี่ยงไฮ้เฉิงตูแล้วก็ต้าเหลียนค่ะ โอ้โห อย่างที่เห็นเนาะสุดยอดมากๆค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะแม่บาจีนนะคะ 5758 ก็มีการรวมตัวกันค่ะ มีการบินโดรนนะคะกลางเมืองเซี่ยงไฮ้กันเลยทีเดียวค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะบรรยากาศดีมากๆค่ะ เพราะว่ามีแม่น้ำหวงผู่นะคะ ซึ่งก็เป็นแม่น้ำสายหลักนะของเซี่ยงไฮ้นะคะ แล้วก็มีบรรยากาศด้านหลังเป็นหอไข่มุกนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเซี่ยงไฮ้อีกเช่นกันค่ะ แน่นอนค่ะบินโดรนขึ้นไปนะคะกว่า 200 ตัวค่ะ แล้วก็มีผู้คนนะคะจำนวนมากค่ะต่างมาเฝ้ารอชมนะคะการแสดงในครั้งนี้ด้วยค่ะ เรียกว่าดึงดูดสายตามากๆเลยนะคะ แล้วก็มีการแปรเปลี่ยนนะคะ รูปภาพต่างๆนะคะ เป็นรูปของน้องลิซ่าด้วยนะคะ เจ้าแมวลีโอด้วยนะคะ รวมถึงนะคะชื่อของเธอนะคะ เต็มฟากฟ้านะคะ เมืองเซี่ยงไฮ้เลยค่ะ ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะคะ ขอยกนิ้วให้เลยนะ ปรบมือรัวๆให้กับความรักของพวกเขาจริงๆค่ะ เรียกได้ว่าทุ่มเทไม่อั้นกันเลยนะสำหรับวันนี้ค่ะ ก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ เลยอยากจะเอามาให้ดูนะคะ เป็นบรรยากาศค่ะที่เกิดขึ้นนะที่ประเทศจีนนะคะ มีการรวมตัวกันนะคะทำกิจกรรมต่างๆด้วยนะ ก็สวยงามค่ะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่ Blink นั้นมีความสุขมากๆค่ะ โดยเฉพาะนะคะ Blink จีนคงจะแฮปปี้มากๆเลยนะ ที่ได้แสดงออกถึงขนาดนี้เลยนะคะ ในความรักที่เขามีต่อน้องลิซ่าblackpink ค่ะ เห็นแล้วนึกว่าเป็นการจัดงานเฉลิมฉลองนะให้กับคนใหญ่คนโตที่ประเทศเขาเลยทีเดียวนะคะเนี่ย ก็เอามาฝากเนาะก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ
现在是游览高峰时段，请大家保持静，不要停留。
看到了吗，Lisa？哇！